ท่านนะครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่นเกม Free Fire กัน อีกเกมเชื่อไม่ใช่หรอกนะ Free Fire นะครับ ก็อัปเดตใหม่ตั้งนานแล้ว ผมก็ไม่ได้ ทำคลิป Free Fire ให้ทุกคนดูสักวันเลยนะครับ ผมก็เลยจะมา ลองเล่นให้ทุกคนดูเวิร์บ ครับ นะครับ เข้าใจนะว่าเกม Free Fire นะเป็นเกมประมาณเกมสุดยอดมือถือเลย นะ มาเล่นโหมดฟรีสไตล์แล้วกันเนาะ ฟรีสไตล์ นะครับ ประมาณผมอยากเล่นให้ทุกคนดูอ่ะ ผมไม่รู้ว่าผมเล่นเก่งไหม แต่ว่าผมเคยเล่นแล้วเนาะเล่นตั้งนานเนี่ย ผมว่าจะทำคลิป Free Fire ให้ทุกคนดูเนาะผมก็เลยมาทำคลิป Free Fire ให้ทุกคนดู ทุกคนอาจจะชอบก็ได้ ถ้าไม่ชอบก็ไม่เป็นไรเนาะ skin มาแล้ว ปืนผมมัน skin หายไป แต่ปืนเนี้ย skin ผมหาย เนาะ ไม่ไปขออภัยด้วยนะครับว่า skin ผมมันหายไปนะ ไปกันดีกว่า ผมจะงัดหัวให้หมดนะมี2คนด้วยกัน ว้าว ผมกับคนหนึ่งอยู่ไหนวะ นั่นไงคน มี4คนเหรอวะ เอ้าทำไมเห็นมาโอ้โหมา5คนละ เมื่อกี้มี2คน งัดหัว งัดหัว ปะ มันแปลงร่างเป็นคุ้งไม้อยู่แล้วมีแต่ตัวละครแปลงร่างเป็นคุ้งไม้นะครับ พวกนี้นะครับอ่ะ ทำไมอีกแล้ว เผยยิงเลยวะ อยากทำคลิปให้ทุกคนดู What the hell do เฮ้ยบ้า มองไม่เห็นเหรอวะ คนพวกนี้มองไม่เห็น มันมองไม่เห็นผมอะทุกคน งงไหม แตก เอาแตกใครยิงวะ กำลังหันไปยิงพอดีเลย เฮ้ยเกิดใกล้เลยโอ้ไม่ใช่ต้องยิงไอ้นี่ก่อนไอ้นี่ก่อน ไอ้ซิกแพค แต่ว่ามันเผลอไปยิงผู้หญิงอะ อยากยิง ไม่ใช่ผู้หญิงหรอกมั้ง แตก เอาแตกก่อน เอา หลบไปไหนเนาะ หลบไปไหน ไอ้หนู ไอ้หนูหลบไปไหนวะ ถ้าใครดูคลิปนี้ดูเป็นเพื่อความบันเทิงแล้วกันเนาะ สวัสดีเพื่อน สวัสดีสวัสดีสวัสดี <laughs> มันย่อให้เราแต่เราไม่เป็นมิตรหรอกนะเราทำคลิปให้ทุกคนดูอ้าวแป๊บเดียวแตก แตก3คนแล้ว ยิงแตกกี่คนมาเนี่ย ตายพร้อมกัน แต่ว่าเราก็ น้องๆว่าใครโหดไม่รู้เนาะ น้องๆบอกว่า what the hell this ทุกคนก็จะว่าผมเนี่ย เฮ้ยมันจะ ตายไหมวะมันจะ ชนะไหมวะผมไม่ชนะแน่นอน จัดไป หัวแตกหัวยิงหัวเมื่อกี้ขอโทษนะน้องลา แตก2คน มีคนอยู่คนหนึ่ง กำลังจะอ้อมมาทางนี้ยิงเรานั่นไงว่าแล้วต้องอ้อมมาทางนี้ แล้วก็ยิงเราตาย มันลดตัวลอยๆได้เหรอ เป็นบั๊กหน่อยเนาะ เราไม่สามารถขึ้นไปได้นะ ไม่สามารถขึ้นไปได้ แล้วก็ขึ้นยังไง ขึ้นด้วยนี่นะครับ นี่นะครับ มีแค่นี้นะครับเราก็สามารถขึ้นไปได้แล้ว แค่นี้ เฮ้ยวัดทำไมกูเทพจังวะ ผมไม่ได้คิดเรื่องนี้มานะ ยิงกูตาย เกิดอยู่ตรงนี้เลยวะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร อ้าวใครยิงมันแตกวะ กำลังจะกินอยู่เลยกำลังจะกินไก่อยู่เลย แตกไปหนึ่งคน แตกไปสองคนหน่อย มีข้างหลังอ่ะข้างหลังมันยิง ข้างหลังมันยิงด้วยแล้วก็ไอตัวเสื้อนั้นมันก็ยิง มองไม่เห็นหรอ ก็มองไม่เห็นหรอ อยู่ข้างล่างอยู่ข้างหลังอ่ะ อยู่ไหนวะอุ้ย ข้างหลัง ข้างล่างข้างหลัง อุ้ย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 มายิงเหรอ มายิงตลอดเลย ก็ยิงหัว ได้ เฮ้ยเกิดอยู่ใกล้ๆเลยว่ะพอดีเลยพอดีเลย ทีนี้เอ้ยเรียกละว้าวได้กินไก่ทอดนี่แตก ได้กินไก่ทอดพอดีเลย เดี๋ยวนะหอย นี่เหรอ เฮ้ยเลือดมันยังเต็มอยู่เลยแล้วมันก็กระโดดอยู่ตรง ปีกทอดปีกทอดโบโลน่าคาโก้สกอร์สกอร์สกอร์เป็นไงเพื่อน อุ้ยอุ้ยโอ้ ดอกสุดท้ายของปลาดีๆด้านหน้าด้านหน้านะอุ้ย ใครยิงวะ เฮ้ยโดนโอ้ยนี่ คือในสุดท้ายของปลาดีดีเอ้ยอย่ามาเลย เป็นปลายุทธหรือเป็นอะไร เป็นปลายุทธครับเป็นปลายุทธก็ดีเนาะ เป็นปลายุทธก็เป็นท่านประชาชนก็รวยดีวะ เป็นปลายุทธก็รวย มัน What the hell douche พี่คชา SD Oh my gosh ข้างหลังก็ยิงด้วย นี่เยืมนี่หว่าเยืมตัวหนึ่งข้างมัน เออ ตายแล้ว นี่นะครับนี่คือการแกล้งตาย ของฉันนะครับ เราทำลายวอลมันก่อน ทำลายวอลก่อน อันนั้นมันทำอะไรของมันวะ มึงไม่คิดว่าตายอย่างไร โอเคปาชีปาชีปาชี ไอ้คุณผู้หญิงไม่ต้องมาแทรกตรงนี้เลย นั่นไงคุณผู้หญิง อ้าวไม่ใช่ ไม่ใช่เฉย อยู่ใกล้ๆเลยนะ อยู่ใกล้ๆเลยนะเนี่ยได้แอบกิน ซาลาเปาไข่หมูรับอะไรดีครับซาลาเปาอะไร อุ้ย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  มันตาย โคตรนะความรักความเมตตา ตึ๊ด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 อยู่ไหนวะ โคตรนะเอ้ยอยู่ไหน เดี๋ยวนะ คือคุณผู้หญิง แกไม่มีสิทธิ์ที่จะฆ่าฉันได้อ้าว ข้างๆเลยเหรอ แกไม่มีสิทธิ์ที่จะฆ่าฉันได้ แกไม่มีสิทธิ์ที่จะฆ่าฉันได้แกไม่มีสิทธิ์ที่จะฆ่าฉันได้ ตรงนี้เลย ฉันบอกฉันแหละ แกไม่มีสิทธิ์ฆ่าฉันได้ ไอ้ใหญ่โง่ แกไม่มีสิทธิ์ที่จะฆ่าฉันได้ฉันบอกแล้ว ไม่มีแกไม่มีสิทธิ์ที่จะฆ่าฉันได้ แกไม่มีสิทธิ์เอือ คุณผู้หญิงอีกแล้วเหรอ คุณผู้หญิงแอบส่องเราอยู่ข้างหลังอย่างงง คุณผู้หญิงคุณทำอะไรเมื่อกี้คุณผู้หญิง คุณผู้ชาย คุณผู้ชายคุณผู้หญิงคุณผู้กับผู้ชาย